ชื่อวิยดาปิ่นเกตนะคะ อายุ 48 ปีค่ะ คีลอยด์เนี่ยเป็นน่าจะเป็นประมาณ 8-9 เดือนนะคะ มันเริ่มมาจากอยู่ๆมันเหมือนมีตุ่มเป็นเม็ดๆขึ้นมานะคะ แล้วคราวนี้เราก็ดันไปเกา พอเกา มันอาจจะอักเสบหรืออะไรเราไม่ทราบนะคะ พอเราเกาปุ๊บอยู่ๆมันกลายเป็นไตๆแข็งๆเหมือนจะเป็นคีลอยด์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันรบกวนในการใช้ชีวิตประจำวันกับตัวเองมากค่ะ การบริการตั้งแต่เลี้ยวรถเข้ามาเลย คุณรปภ.น่ารักมากให้การช่วยเหลือในเรื่องการจัดหาที่จอดรถ จุดที่2คือ จุด reception คือด้วยความที่เราไม่คุ้นเคยกับโรงพยาบาลนี้ใช่ไหมคะ พอเข้ามาก็ถามเขาว่าต้องยังไง เขาก็แนะนำพอขึ้นมาเจอเคาน์เตอร์ตรงคลินิกผิวหนัง ยิ่งประทับใจมาก เพราะว่าทั้งคุณพยาบาลให้การบริการให้คำแนะนำที่ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยประทับใจ นอกจากนั้นแล้ว ที่สุดเลยคือคุณหมอพัชรวัฒน์คือให้การดูแลอย่างดีมาก แล้วก็ให้คำพูดที่เคลียร์ชัด แบบเราฟังแล้วเราแบบ เข้าใจง่ายอะค่ะ ไม่นานเลยค่ะ แป๊บเดียวเองค่ะ น่าจะไม่เกิน 15-20 นาทีเท่านั้นค่ะ ใช่ ไม่รู้สึกเจ็บเลยตอนนั้นจากตอนแรกที่มาหาแค่เราสัมผัสนิดนึง คุณหมอแค่เอามือมาแตะตรงบริเวณตรงนั้นพี่จะสะดุ้งเลย แต่พอตอนช่วงผ่าตัดไม่เจ็บเลย หลังจากแบบยาชาหมดฤทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอาการแบบเจ็บปวดมากเท่าไหร่ ตอนนี้นี่แผลผ่านไป2วีคแล้ว ราบเรียบ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองพอใจ แล้วก็เห็นว่าเวลาเรามองแผลแล้วก็รู้สึกแบบว่า คุณหมอมีฝีมือมาก เพราะว่ามันไม่นูนขึ้นมาเลยค่ะ มันเรียบอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้สามีที่ใกล้ชิดกับเราดูว่าแผลเราเป็นยังไงบ้าง เขาบอกอุ๊ย คือฝีเย็บของคุณหมอเรียบร้อยดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องแผลคีลอยด์ไม่ว่าจะส่วนไหนของร่างกายนะคะ คืออยากให้เข้ามารักษาดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเราเก็บไว้เนี่ย มันจะหนึ่งเรื่องความสวยงาม เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องมีความรักสวยรักงามนิดนึงนะคะ สองก็คือถ้ามันกระทบกับชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รีบรักษาดีกว่า แล้วก็จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาการอักเสบหรือแผลเป็นอะไรในภายหลัง เพราะว่ารักษาแล้วอย่างดิฉันนี่คือโอเคเลยค่ะ